ที่หามหาสมัยสูตรเอลเมสุตังเอตังสมัยยังพระกวาสักเกสุวิหารติกาปีละวัตถุสมิงมหาวะเนงมหาตาพิภูตสังเขสัตถิงปัญจมาเตหิพิภูตตัตสเตหิสัพเทหวะอรหันเตหิสัสสหิตัตโลกาธาตุหิเทวตาเยปุเยนะฉันิปติตาโหติปะขวันตังทัสสะนายักพิภูตสังคังจะตะโูจตุนังสุทาวาสะ กายกานังเทวานังเอตพภะโหสิกะตะนุโคภะคะวาสังเกตุวิหารติกับิละวัตุสเมมหาวเนมหาตาภิกขุสังเทนะสัตถิปัญจัปเตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสุสัโลกาตาตุหิเทวตายยปุญยนาสันนิปติตาโหติปกรณ์ตังทัศนายะภิกขุสังทันจะยอนุนะยะมันมะยัมติเจนาภะคะวา เตนุปะสังกับเมญามะปะสังกับมิตวาระปวโตสันติเกปัจเจกะคาถาภาเสยามาติอาตโคตาเทวตาเสรยะคาปิดนะักมะภะละวาปุริโสสัมมชิตังวาพาหังภาษาเลยะภาษาตังวาพาหังสัมมิเชยะเอวะเมวสุภาวาเสวะเสสุเขเวสุอันต ละหิตาปะกวาโตปุตะโตปาตุลหังสุอัตโผตาเทวตาปะกวนตังอภิวาเทตวาเอตจมันตงังปะทะสงสุเอจะมันตังพิตาโขเอกาเทวตาปะกวาโตสันเอกิมังกาถังอภัสสิมหาสัมโยปะวะรัชมิงเทวกายาสัมมาคาตาอัคตัมหะ อมังธรรมะสะัมะยังภักขิตาเยวะอัปปลาชิตะสังคันติอาตโขอปปะลาเทวตาปะกวาโตสันติเกอิมังคาตาภาทิตัสะพิทาโว เตวะอินทริยานิลขันติปัติตาติอตโคอัปปนาเทวตาระควาโตสันติเกอิมังคาถังอาภาสิเชตวาทีรังเจตวาปัติถังอินทคีรังโอหัจมะเนชาเตจักรันติสุทาวิมาลาจักขุมตาสัตสุขันตาสุสุนาคาติอตโคอัปปนาเทวตาระควาโตสันติเกอีมังคาถังอาภาสิเย เจิพุทธังจะนังคตาเสนนักเตงคาเมสัเถงตายาโภเมตปัถิขายะอนุสาวรีหังเทวกายังปะพิภูเลสะริติอัตโขปะควาภิพุสายมันเตสิเกตุเยนะพิขัเวเถสทะสัสุกโลกะทะโตสุกแกวตาสันนิปฏิตาหุนติตัก ตานางังเอตะปะะมาเยวะเทวตาสันน e, ิปฏิตาภวิสันติเสยยะหาปิตไมหังเอตระหิอาจิคิสามิพิทเขเวเทวะกายานังนามานิจิตตะยิสานิพิทเเวเทวะกายานังนามานิเทสิสามิพิทเเวเทวะกายานังนามานิตังสุหนักตา สุทธกกังสาธุังนะมะนะสิจะโธทะพาสิตาเมตุเอวันาาตังเตติโขเตติภูม,พมิพระกุฏโตปัจจโสสุภควะเอสัทธะโวจักสิโลกมนุนจัสสามิยะถะตุมภาตัสสะตัสส,สิตาเยสิตาคิริขภะรังปะหิตตาสะมมาหิตา ปุถุสีหาวะสีนาโลหะโลมหังสาปิสัมปุโนโกธาตมะนาสาสุขาวิปัสสันะมะนาวิลาภูโยปัจจสเตยตวาวเนกาปิกะปะทะเวปะโออามันตะยิสัทธาสาวะเพสสะเนระเตเทวกายาอภิเตนตาเตวิชานะทั้ง เตจัปตะปะมะกะโรสุตวาพุทธัสสะทาสนังเตสัมปาตุกัะยานังอะมนุสสานะทัสสนังัปเปเกสะตะมัทธุสหัสสังหะตะตตะเดหะตังเอเกสหัสสานังอะมนุสสานะมัทธุหุงเอตัปอับเตเกนตะมัทธุหุงทิสาคา สัพพาทุลาหะอะหุตันจักสัพพงอะติยายะวะเกวกขิตตวาจากักขุมาตะโตอมันตะงยิสัทชาสาวะเจสาวะเส,าส,าสนระเตเทวะกายะอธภิกันกาตาเตวิชานาจักภิกขโวเยโวหังขิตแตนิสามิทิราหิ อดมุกปกปักโสสัตตาสัพสาวรขาจุมมาจาติกาวัฏถวาอิมันโตจุติมันโตันะนโตยันโมทะมนาอภิกรมมุงพิจูนางสัมมิตริวานางชักสักษาเสมาวตายักขานานาตวานิโนอุติมันโตจุตมันโตวันนันโตยัสสินโมทมนาอิกมูุงพิจูนางสามมิตริวานางสัตตาคีรีคีราปิสัสษายักษานานาตวานิโน ยิติมันโตยิติมันโตนาวันโตยัสสศรโนมรรคมาณาอภิธรรมมุทิสุนังสัมิกิงว่นังอิเจเตศรส萨สหัสสายะขะอนาตะวันิี้โอ้ยิมันโตยิติมันโตอนาวันโตยัสสิรีนมรรคมาณาอภิธรรมมุทิสุนังสัมิกิงว่นางเวสานิตาอาจารย์สตายะขะอนาตะวันิโนอิติมันโตยิติมันโตอนาอนโนอนโนอนโตยัสสศรโนมรรคมาณาอภิธรรมมุทิสุนังสัมฤกิงว่านาง ชกหิโกเวปุลัสสะมิเวสนังเิโยนางสตะสะหัสสังยักขานังฝ่ายยุปะสัตตุนิโรราชกหิโกโศป่าค่ะสัตว์ตนม่นางบุญมันจะทีสังอาชาตาลัทโุป่าสาสติคันทัพพานางอาติปติมหาราชยศสิโสสุตาปิกตัสสัภาะโวอินคะนามา อา,อาหารพาราอิทธิมันกรชุติมันตรวันนวันตตและพระศรีมโนราะอภิกรรมองค์นางสนิทเป็ว่านางคักินจัที่สังราชาวิรโหตัปปะาสาสติเปนพันธนังอธิปติมหาราชายะโตตะะศิโสพุตตาติภัสสะภะโวอินทมานาอินธานามามหารตลราอิทิมันกรชุติมังตรวันนวันตยลสระศีโมโธมาณอภิกรมุงค์ผูนางสนิว่านางปัจฉิมันจะ พิสังราชาวิรูปัภคปาศาสตินาคานางอปฏิตติมหาราชายะสิษยโสตตปาปิปัสสะพระหงโมมิทะนามามหาราลายิธิมัตัตชดิตมันตัววันนาวันตัวยสสิโนโมทรรมนานกามมันที่หนางสมบว่านางตุจัันจากพิสังราชาวุเวโรปปะสาสติและขานางอาทิปติมหาราชยศศิษโสตตปาปิตัสสะพรหงโะนามา นั่นพระราลี่ที่มันก็สติมันตะวันนับมันโตแล้วสินมันก็มานาอภิกรมมงูทุ่สูงนางสมิงิงว่านางปุริสักมัตที่สังคาตาลโถงัระขิดเนนะวิรุญแทโกปัจฉิเมนะวิรุปโขปุเวโรจะตังทีสังจัตตาโรเตมหาราชาสมันตาจักรสุโรทิสาฮันพาลมานะอาถางสุวัดเนกาปิละวัดเวาเตสัง มายาวิโนทาสะาอาคูว่าจะกาสัทธามายาุเรนุกุเวรเรนทุกเวเรนเวรนทุกเวนทุญเนทุกเวรรนทุนทุกวรเกนทโทกกมันโุจเนุกวนวกเวนกทุัตเเรนทกกเทรุ โนาโศกอาคูอัจจะสิโคเจวะุฒิพุรุสุริยะวัชชาเอเตจันเวจราชาโคนันทพาสหะราชุติโมทมานะอฐิกามุงพิภูนางสัมมิงวนาอาตาคูนาพัฒนาคาเวสานาสหสัตสัตสตาคัมภัสะตะลาอาคูปายาคาสหะ ยาติพิยามุนาทัตตะฐาจะอาภูนาคายัสสิโนเอราวันโนมหา,าโโราโคโสราภะสมิิงวะนังเยนาคาะราเชสักสาระหะวันติพิพาทิชาปะคิวิสุขภาจักิเวหายาสาเตวนะมัชัตตาสิตา สุปัญญายิจิเตสะนามังอภยันปะพานาหะราชานะมัสิสุปัญนะโตเขมะอากาสิอุโทโธสินหาหิวาจาหิอุปัฏฐะยันตานาคาสุปัญญา,นะาสา,ารณะ,นะะมักดังสกพุทธังพิตาวชิรัหัตเถนะสมุทะสมุทัง อสุลาสิตาภารโตวาสวาเสเตติิมันโตยัสสิโนากาลาปัญชามหาพิสมาอสุลาเทนะเวคษาเวปะจิตติสุจิตติจักปะหาราโทนะมุจีสหสัตกกันจักปะภะวิปตานังภะเทเวโร จักนามกาสันนายหิตวาคะเบนเสนาวาติคัทะมุปาคะมูลสักมะโยธานิพันตเตปิขูนังสันติ่านางโอพาจะเทวาปะทะรีจะเตโชวายโยตักทาคะมูลวะตุนาวารุณาเทวาโสโมจักยะสักษาสักหะเลตาตักอุนา กายิกาอาภูเทวยะสสิโนทังเศทเตทัสกาตัสอาตยาสเทนะนะปะวันนิโมุทิมันโตชุติมันโตนะวันโตยัสสินโนมตัปนาอะติโกมุขนางสัมมิติงวะนังเวนทูจัตเทวาสหปีจัตอะสะมาจัตทุเวยะมาจันทะสูปะอิสาเทวาจันทมาภูสุรักิตาสุริยะโสปะ สาเทวาสุริยะมาภูภูรักขิตานะนักขันตานิ้ภูรักขิตาวาภูมันทะวะวสุนางวสัตโธเสธโธสัพโปาคะุกรินทะโธทะเสเตทะสัตกายาสัพเพนานตะวันิโนอิมันโตจิติมันโตวันนาวันโตโยโสสิโนโมทัมนาอภิคขามุบิภูนางกับมิติมนังอาทะภูสหภูเทวา ชะละมกักขิสิกขาลิวะอะเนะกาจะตโลภชาจะกภูมาุูพาเนพาสิโนวะนุโนสาหาธรรมมาจะอัจจุตาจะอะเนชะกาหรือระยะลุสิกาอาโคอาคูวสาสักวะเนสิโนพระเศเตหาสทากายาสเพนานาตอกน,นิโนจิตทีท่มันโตชุติมันโตกันเอาวันโต ยัสสินโม,มนธมนาอภิจามงค์พิภูนางสัมมิตริงวานางสำมานามหาสำมานามานุสามานุสุตตมากิจธาปะทูสิกาอาคูอาคูปะณโมปะทูสิกาขะกะคูหะกะโยเทวาเยจาโลหิตาวาสิโนปาราคานาโมปาราคาอา,าคาูเทวาวัสสินโนท่าเสเตท่สทากายาสัพเถรมณตตะวันวนิโมอิติมันโต ปฏิบัติมันตวนะันละวันตและสัตสินโอมเรวมนาอภิกรรมุปปุญญาสันติสิงห์วนันงสุกกากรุมหาอักลรนาอาคูเวคายนาสาสหะโอทาสหะปะไผหาปาโมคขาอาคูเดวะวิจักรณาสัทธา,า,ามัาจาเหระคาชาเนศกาจักยาสิโนะนะยังอาคาปชัชโนโยพิสาอสิว,สวัสติ พระเศธทาสากายาสต์มาโนตันยนอยที่มันพตชุ่มเตียมันตวันนับันโตอัสสิโนโมธมานาอภิธรรมุจิต่นังสัมติมนานเฮนิยาเดชตาญาจัตราจัสสิโนลัมพิกาตาการามเสธทาโชตินามาจะอาสวามินมาณรติโนอาคูอาชาคูปัตระนิมิตา พัะเศวตเถระสทากายาสะเพนะนัตวรนิโนอิติมันโตชุติมันโตวนาวันโตยศสิโนมโมทมาอะภิกขามุนภิกขุนางสมิติวงวันางสัดเฉยเจเทวกะนิกายาสัดเพนะนัตวรนิโนนามัยวายเยนะอังขันชุเยจันเยทัสสัตถิสาสหะ ขาวุฒชาติมัทคีลังโอคะตินนะมะนาสัวังทะเกโอคะาตาลาังนาคังอันทังวะอัสิตาติตังสุปร,ประมาปรมะโตจักุตตาอิธิมันโตสหสัสนางุมาโรติโ,จโสจักโอปาภะสัมติงานังสหสัพรัมาโลกานังมหาธรรมะทิตติตตอุปปัต ันโชุติมันโตพิสัมากายโยยัสสิโสมาเสธะอิสระอาคูปัจจะปัจเจกะวัสสันว,วัวันติโมเตสันจามัชโตอาคาหาลิโตปลิวาลิโต,ตเตจะสพเพออภิกันเตสินเทเทเวสัพรมเกมารักเสนาอภิกามิปัสสันหาส าลูกค้ามาค่ะมาสักทีต่อนะคะิติปัตถะมหาเสโนปันหะเสนาอเปสกิปานินาตละมาหัจจัสมังกัตวานะเทระวังยะขาปาวุสโกเมโคภระนะยันโตสักุชโกตัสักพา โสปัจจุพาวัตติสังขุโอัสสตวัยังวัชชะเนรจัจกสัพพังอภิยายะโมว,วัคคิตาวาจากุมาตโตอามันตายิสัทธาสาวกเีสาสสเนรเตมาลเสยนาอภิกันตาเตวิชานาคติโตเตจนานตาักปะมาสตังสุตวะพุทธะขากระนังมีตะ ลาเคหิปักกามงเนสังโลมันติอินชะยุงสัพเพวิชะวิชิตะสังฆามาภาภะยาติกายาสัสสุโมโมทันติสะหะเตเตหิตสา,าวะเตสาวะกาเตชะมาชะเนสุปาติทิศถัดไปบทที่หธรรมจักรกับพระตนะสูต